สวัสดีครับ วันนี้เอาตู้ซับ8นิ้วนะครับ เป็นงานโชว์หน้าดอกแผ่นอะคริลิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานหุ้มหนังนะครับ ภายในก็จะเป็นตีนเป็ดนะครับตีนเป็ดเงา นะครับ งานหนังนะครับด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นขั้วต่อลำโพงแบบนี้ไปให้นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ ฝา ตัวนี้เป็นฝาอะคริลิกนะครับตัวนี้ด้านในพ่นสีให้นะครับ ตอนไปติดตั้งก็คือลอกกระดาษออกแล้วก็ยึดน็อตได้เลยเพราะว่าน็อตก็มีแถมให้นะครับ น็อตมีแถมให้แล้วก็ มีฟองน้ำกันรั่วติดไปให้แล้ว สาย ข้างในก็ออกมา2เส้นนะครับเส้นละไว้ บวกลบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนขนาด วันนี้ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาขนาดถ้าคร่าวๆก็ จากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ14นิ้วนะครับ จากตรงนี้ไปตรงนี้ก็14นิ้วนะครับ ส่วนด้านกว้างนี่จะประมาณ12นิ้วนะครับผม เขาเลยคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชนิดแบบตู้เป็นพาร์ทแบบฟาดนะครับ ก็คือเอาก้นลำโพงยัดเข้าไปนะครับโชว์หน้าดอกแล้วก็เป็นลมใช้ลมหลังนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากได้ลมหน้าก็ทำให้ได้นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาประกอบก็จะยัดแผ่นอะคริลิกไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาทรวมจัดส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางก็ 1,650 บาทนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ พื้นที่น้อยนะครับใช้ฟังในห้อง ส่วนเรื่องเสียงผมเอาลงไว้คลิปเทสดอกของตู้ซับ8นิ้วนะครับแต่มันจะเป็น หน้า เป็นตู้ทึบนะครับตัวนั้น ก็คือลงเทสเสียงให้ดูแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวเป็นหน้าอะคริลิกให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้สนใจก็ติดต่อได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนะครับผม ส่วนที่อยู่ช่องทางการติดต่ออื่นก็อยู่ด้านท้ายคลิปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ